สวัสดีครับ พบกับช่อง CIT Channel กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมารีวิวเป็นอะแดปเตอร์ปลั๊กนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กพ่วงนะครับ ขนาดพกพานะฮะของแบรนด์ Nano Electric Product นะครับผม โดยผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนละกันนะครับ ตัวแรกของเรานะฮะ ก็คือ Portable Extension Socket นะครับ หรือปลั๊กพ่วงขนาดพกพานั่นเองนะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับ มันมีอะไรดีมันต่างกับปลั๊กพ่วงปกติยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับดีไซน์นะฮะก็เรียกว่ากระทัดรัดมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับปลั๊กพ่วงปกตินะครับอ่ะอย่างนี้ครับ มันก็จะเป็นให้ยาวๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้นะครับ อันใหม่ของเขานะครับ ก็คือมันจะแบบกระทัดรัดนะครับ เล็กๆน่ารักเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีสายยาวมาให้นะฮะ ส่วนอันที่เป็นซ็อกเก็ตนะครับ ก็จะไม่มีสายนะครับ สามารถเสียบเข้ากับเต้าเสียบได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวตัวนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับปลั๊กพ่วงขนาดพกพานะครับ จุดแรกเลยนะครับ ที่ต่างจากปลั๊กพ่วงทั่วไปนะครับ ก็คือมันมีนี่มาให้นะฮะ เป็น USB นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ USB ธรรมดานะครับ มีทั้ง USB Type A แล้วก็ USB Type C ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้า 2 อันนี้นะครับรองรับ Quickcharge 3.0 ด้วยนะฮะ ซึ่งชาร์จเร็วกว่าเดิม 2 เท่าเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองมาชาร์จกันให้ดูนะครับ ว่าแบตสำรองเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 85% นะครับ ว่ามันจะใช้เวลานานกี่นาทีนะครับ มันจะกระโดดเป็น 86 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จเทียบกับทั้งตัวเสียบปกติกับอะแดปเตอร์ iPhone อันนี้นะครับ แล้วก็จะชาร์จเป็น Quickcharge ให้ดูกันนะครับ ซึ่งต้องขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับว่าการจะใช้ Quickcharge ได้นะครับ ก็คือต้องเสียบรูใดรูหนึ่งนะครับ เราจะใช้ Quickcharge 2 อันพร้อมกันไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ากระแสมันจะแบ่งกันนะฮะ แล้วก็ต้องใช้สายนะครับที่รองรับ Quickcharge โดยเฉพาะด้วยนะครับผม ถ้าไม่รองรับมันก็ใช้ไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาลองทดลองกันเลยนะครับ เริ่มจากการเสียบเต้าเสียบปกตินะครับ แล้วก็ชาร์จ power bank นะครับ เดี๋ยวพอผมเสียบไปปุ๊บจะจับเวลานะครับ ว่ามันจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะครับ 1 2 3โอเค ตอนนี้อยู่ที่ 85% นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้ามันครบ 86 เมื่อไหร่อ่ะ มันจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาลองทดลองว่าถ้าเป็น Type C อ่ะ 86 เป็น 87 จะใช้กี่นาทีนะครับโอเคครับ ตอนนี้ 86 แล้วนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ก็ใช้เวลาไป 3 นาที 15 วินาทีนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าจาก 86 เป็น 87 โดยการชาร์จเป็น Quickcharge นะครับ มาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอรีเซ็ตก่อนนะครับ โอเค 1 2 3ตอนนี้ 86 นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันจะขึ้น 87 ต่อนาทีที่เท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับแบตก็ขึ้นมาเป็น 87 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่า เร็วมากเลยนะครับ จาก 86 มาเป็น 87 นะครับ ใช้เวลาแค่ 1 นาที 33 วิเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราเป็นหัวชาร์จธรรมดานะครับ จะใช้เวลาขึ้นมา 1% ตั้ง 3 นาทีนะครับ แต่พอชาร์จ Quick Charge มันใช้เวลาแค่ 1 นาทีกว่าๆเองนะครับผม อย่างที่รู้กันนะครับ iPhone นะ iPhone 12 ซื้อมาตอนนี้เขาไม่แถมอะแดปเตอร์หัวชาร์จให้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ได้เลยนะครับ ก็คือเสียบสายชาร์จ iPhone 12 เข้าไปแล้วก็ชาร์จกับ iPhone 12 ได้เลยนะฮะ หรือไม่ใครที่ใช้ iPhone รุ่นเก่าๆหรือ Android นะครับ ก็ยังสามารถใช้เป็น USB Type A เสียบตรงนี้ได้ แล้วก็เอาตูดไปเสียบมือถือได้นะครับ มาดูจุดต่อมาของเขาเลยดีกว่านะครับ ว่ามันต่างจากปลั๊กพ่วงเดิมยังไงนะฮะ ก็คือว่า มันมีนี่นะครับ Surge Protect นะครับ ก็คือระบบป้องกันไฟกระชากนะครับ เรียกว่าใครรักอุปกรณ์นะครับ เอาไปต่อกับคอม เครื่องปริ้นหรือมือถืออะไรต่างๆนานานะครับ เวลาไฟดับอย่างเงี้ยหรือไฟกระชากอะครับ มันก็จะไม่ไปกระทบถึง device ของเรานะครับ แล้วก็ปลั๊กพ่วงรุ่นนี้นะครับ มีความยาวถึง 3 แบบด้วยกันเลยนะครับ รุ่นที่ผมได้มาจะเป็นความยาวสายไฟ 1 เมตรนะครับ โดยทาง Nano Electric Product นะครับ จะมีถึง 3 แบบด้วยกันนะครับ ทั้ง 1 เมตร 3 เมตร แล้วก็ 5 เมตรนะฮะ ก็คือสามารถเลือกซื้อได้ตามความต้องการกันเลยนะครับ อีกทั้งนะครับยังมีรุ่นใหญ่กว่านี้อีกด้วยนะครับ อย่างนี้เป็นแค่2ซ็อกเก็ตนะครับ สามารถเสียบได้ 2 อัน แล้วก็ยังมีรุ่น3ซ็อกเก็ตด้วยนะครับ สามารถเสียบได้ถึง 3 อันเลยนะฮะ ซึ่งสิ่งที่รุ่น3ซ็อกเก็ตพิเศษกว่า2ซ็อกเก็ตนะครับ ก็คือมันมีเบรกเกอร์อยู่ในตัวนะครับ มันสามารถตัดกระแสไฟเวลากระแสไฟเกินได้นะฮะ และแน่นอนครับ สินค้า 2 ตัวนี้นะครับรับประกัน 5 ปีเลยนะฮะ เรียกว่าใช้กันยาวๆไปเลยทีเดียวนะครับ พังก็สามารถไปเคลมได้นะฮะ โอเคเรามาดูสเปคคร่าวๆของปลั๊กพ่วงกันดีกว่านะครับ ก็คือทั้ง 2 ตัวนี้ก็สเปคเหมือนกันเลยนะฮะ ต่างกันแค่อันนึงมีสายอีกอันนึงเสียบที่เต้าเสียบนะครับ โดยรองรับกำลังไฟฟ้าสูงสุดถึง 2,300 วัตต์กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือได้สูงสุด 10 แอมป์เลยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็กด้วยนะครับ ก็คือมันจะมีม่านนะครับ เป็น safety shutter นะครับ เหมาะสำหรับแบบคนเลี้ยงเด็กเล็กอะครับ แล้วก็เอานิ้วไปแหย่อะไรเงี้ยครับ ก็จะแหย่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีม่านนะครับ ป้องกันตัวรูไว้นะฮะ แล้วก็ 2 ตัวนี้นะครับทำจากวัสดุพลาสติกไม่ลามไฟนะครับ ก็คือถึงไฟไหม้มา มันก็ไม่ลามไฟไปต่อจุดอื่นๆนะครับ แล้วก็ป้องกันแรงกระแทกได้ดีด้วยนะฮะ และแน่นอนนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับได้รับมาตรฐานทั้งมอก.แล้วก็ IEC ด้วยนะครับ โอเค พูดมาเยอะแล้วเรามาแกะ Product ให้ดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มาดูตัวแรกของเราเลยนะครับปลั๊กพ่วงนะฮะเรียกว่าดีไซน์โอเคนะครับกระทัดรัดกำลังดีนะครับ สามารถไปแปะตรงผนังได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากขยายปลั๊กของเราออกมานะครับ เราก็สามารถเสียบไปตรงเต้าเสียบ แล้วก็ขยายออกมาแปะตรงผนังได้ด้วยนะครับ เรียกว่าโอเคนะครับ ไม่น่าเกลียดดูดีด้วยนะครับ ถ้าแปะตรงผนังเนี่ยแล้วก็เก็บสายไฟดีๆหน่อย เพราะว่าตรงนี้นะครับเรายังสามารถเสียบเป็นแบบชาร์จแบตมือถือได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมชาร์จให้ดูนะฮะก่อนอื่นนะครับ ผมขอเอาไปเสียบกับปลั๊กพ่วงก่อนนะครับเสียบไปเลย พอเสียบไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าไฟตรงนี้มันติดขึ้นมานะครับ ในคลิปอาจจะเห็นเป็นไฟกระพริบนะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้กระพริบอยู่นะฮะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ frame rate ของกล้องนะครับ ก็คือไฟมันติดมาแสดงว่ามันสามารถป้องกันไฟกระชากได้แล้วนะครับ ตอนนี้แล้วเดี๋ยวผมลองชาร์จแบตกันให้ดูเนาะ เอาเป็นลองชาร์จ power bank แล้วกันนะครับ จะได้เห็นว่าไฟติดจริงๆนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ เสียบตรงเต้าเสียบปกตินะครับ เดี๋ยวผมเสียบ สายไปก่อน แล้วก็เสียบเต้าเสียบนะครับ แล้วก็เสียบที่ power bank เลย เห็นไหมครับว่ามันขึ้นว่าชาร์จอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบเป็น USB Type A ดูนะครับ เสียบไปเลย แล้วก็เสียบเข้ากับ power bank เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าชาร์จติดเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าลองเป็น Type C ดูนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ Type C นะครับเสียบไปเลย แล้วก็เสียบที่ power bank อีกรอบนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็ชาร์จติดเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าสามารถใช้ได้หมดทุกรูเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB Type A Type C หรือไม่เต้าเสียบปกตินะครับ เรียกว่าสะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มี device หลายๆอย่างนะครับ สามารถชาร์จหลายๆอย่างไปพร้อมกันได้เลยนะฮะ แล้วก็ที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือมันป้องกันไฟกระชากครับ ใครที่รัก device ของเราห่วงโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ เรียกว่า perfect มากๆเลยนะฮะ โอเคครับ ต่อมานะครับ แล้วมาดูผลิตภัณฑ์อีกอย่างของเขากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวถอดอันเดิมเก็บไปก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์อีกอย่างของเขานะครับ ก็คืออะแดปเตอร์ปลั๊กนั่นเองนะฮะอะแดปเตอร์ปลั๊กเหมาะกับใครนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางนะครับ แล้วก็อยากจะขยายพอร์ตนะครับ แบบเป็นปลั๊กพ่วงแบบเล็กๆสั้นๆนะครับ ไว้สำหรับแปะผนังได้เลยนะครับ ก็คือสามารถเสียบไปที่ผนังแค่เต้าเดียว แล้วก็สามารถขยายมาชาร์จได้ถึง 4 device ด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนดีกว่านะฮะ โอเคครับ และนี่ก็คือหน้าตาของผลิตภัณฑ์นะครับ เรียกว่าดีไซน์คล้ายๆอันเมื่อกี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาเทียบกันให้ดูดีกว่านะครับ เห็นไหมครับว่า ออกมาก็คือตัวเดียวกันเลยนะครับ ระบบอะไรต่างๆเหมือนกันหมดเลย ต่างกันแค่จุดเดียวนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ อันนึงมีสาย อีกอันนึงเสียบเข้ากับเต้าเสียบนะครับ ซึ่งการใช้งานก็จะต่างกันนะครับ อย่างอันนี้ต้องการแบบเพิ่มความยาวนะครับของปลั๊กไฟนะครับ ส่วนอีกอันก็คือต้องการใช้ปลั๊กไฟเดิมแค่ขยายรูเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะฮะ โอเค เรามาเจาะลึกตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ การทำงานผมคงไม่เทสให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันเลยนะครับกับเมื่อกี้นะฮะ แต่เจ้าตัวนี้นะครับมีอะไรที่พิเศษมากกว่านี้นะครับ คือเขาออกแบบมาดีมากๆเลยฮะถือว่าอันนี้แล้วกันนะครับ ผมแทนปลั๊กพ่วงเป็นปลั๊กเสียบผนังปกตินะครับ มันก็จะตั้งประมาณนี้เนาะ ตั้งอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการเอาอะแดปเตอร์นี้นะครับ ไปเสียบเข้ากับปลั๊กเสียบผนังเลยนะครับปึ๊บ เสียบเข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ติดผนังอยู่อย่างนี้เลย แล้วเราก็สามารถเอาสายไฟนะครับ ไปเสียบชาร์จตรงนี้ได้ หรือจะเอาเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ไปเสียบตรงนี้เพิ่มก็ได้นะครับ สามารถทำได้หมดทุกอย่างเลยนะฮะ แต่จุดหนึ่งนะครับที่ผมว่าเขาใส่ใจมากๆเลยนะครับ ก็คือการดีไซน์นะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเขาใส่ใจยังไงนะครับ ก็คือสมมติว่าเรามีอะแดปเตอร์นะครับ อยากชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เสียบไปที่อะแดปเตอร์ปกติเลย ปึ๊บหรือจะเสียบที่รูนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเสียบเข้ารู USB ดีกว่านะครับ จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ ว่ามันชาร์จได้นะฮะปึ๊บแล้วก็เอาสายนะครับ ไปเสียบเข้ากับมือถือของเรานะครับเห็นไหมครับว่าชาร์จแล้วนะฮะโอเค มาดูจุดที่ผมบอกกันนะครับ ว่าเขาใส่ใจยังไงนะครับ ก็คือสมมุตินะครับ นึกภาพตามผมนะฮะตอนนี้ก้อนนี้นะครับ เสียบติดผนังอยู่นะครับ มันก็จะนิ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็เอามือถือของเรานะครับ วางบนนี้ ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้วางมือถือข้างบนนะครับ ก็คือหลายคนก็ไม่มีที่วางมือถือกันนะครับ เพราะว่าสายชาร์จแบตมันสั้นนะเนาะแล้วก็เสียบชาร์จเข้ากับผนังเราแล้วก็ต้องวางมือถือกับพื้นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เสียบตัวนี้ปุ๊บแล้วก็วางข้างบน เรียกว่าออกแบบมาดีมากๆเลยนะฮะ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวปลั๊กพ่วงแล้วก็อะแดปเตอร์ปลั๊กนะครับของ Nano Electric Product นะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็สามารถสั่งซื้อกันได้เนาะสำหรับนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับผม CIT Channel สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบาย